สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย รักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่นะคะ รักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่สำหรับคนที่มีรักทางไกลนะคะ หรือเป็นความรักที่อาจจะอยู่กันต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนนะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอด้วยก็ได้นะคะ ต่างภาคก็ได้นะ รักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่นะ เรามาตรวจเช็คพลังงานเส้นทางความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ที่ผ่านมานะ เส้นทางพลังงานความรักของคุณนะคะ กับเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เส้นทางความรักของคุณนะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้หวือหวารวดเร็วทันใจนะ แต่มันมีความมั่นคงซ่อนอยู่นะคะ ค่อยๆเรียนรู้กัน ค่อยๆค่อยๆพูดคุยกัน ค่อยๆทำความรู้จักกันนะ เพราะเรียกเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้นะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ระยะทางไกลความสัมพันธ์ ถ้า ถ้า ถ้าจะราบรื่นเลยทีเดียวมันก็คงจะไม่ใช่นะ บางทีมันก็อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ ได้ด้วยนะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ทั้งห้า ห้าไม้เท้าและห้าเหรียญเกิดขึ้นนะ ความสับสน ความว้าวุ่นใจ ความคลางแคลงใจ ความไม่สบายใจนะ ได้ไพ่อัศวินไม้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความชัดเจน นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ในการที่จะเรียนรู้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงาน ในเรื่องของการงานเขาเนี่ย เขาอาจจะต้องทำงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะ งานเขาจะต้องเป็นงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางตลอดเวลา มีการคิดมีการวางแผนในเรื่องของการงานอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ เขาเป็นคนชอบทำงานนะ คนคนนี้นะ แล้วก็ได้ไพ่สิบไม้นะคะ ในหัวเขาจะคิดอยู่แต่เรื่องงานตลอดเวลาเลยนะ คนคนนี้นะ หรือจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ ชอบ อย่างที่บอกนะ เขาเป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ขยัน นะ งานเยอะเท่าไหร่คนคนนี้ไม่เคยบ่น ขอให้ ขอแค่ให้มีงานทำ และนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมาก ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะ เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทความรัก ทุ่มเทใจ ทุ่มเทแรงกายแรงใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ งานถึงแม้งานเขาจะเหนื่อยงานเขาจะเยอะภาระเขาจะมากมายเพียงใดนะ คุณก็ยังอยู่ในใจเขานะ อันนี้คือเส้นทางความรักของคุณที่ผ่านมานะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะคะ แล้วในปัจจุบันในเวลานี้นะคะ ความรักคุณและเขาเป็นเช่นไรบ้าง ณ เวลานี้ปัจจุบันนี้ได้ไพ่ The Lovers นะคะเขาเรียกว่าถ้าถ้าในเวลานี้ขนาดนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะ ถ้าเคยมีการไม่เข้าอกเข้าใจกันมาก่อน เคยมีปัญหานะ เคยมีการคิดมากกันกันมาก่อนนะ ความเขาเรียกความรักความสัมพันธ์คุณในครั้งนี้มันจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน นะคะ มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ บอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปล่อยมือคุณนะคนคนนี้ แต่คุณอาจจะมีความคิดมากนะคะ หนึ่งโดยคือในเรื่องของระยะทางด้วยสองนะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานก็ด้วยบางทีอาจจะทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่มีเวลาได้คุยกันนะ และตามที่บอกไปนะคะว่าขึ้นมาใบแรกได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญธาตุดิน เพราะฉะนั้นธาตุดินเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรืออาจจะช้านิดหนึ่งนะ พอมันช้าเนี่ยหรือมันมีการหยุดนิ่งในบางช่วงมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ ในการกลับมาได้ได้เรียนรู้กันได้พูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกัน ได้ไพ่ Hermit นะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดช้าทำช้านะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรอบคอบ เขาเป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีการวางแผนก่อนล่วงหน้านะ แล้วเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่อาจจะใช้ชีวิตโสดมานาน จนคุ้นชินกับความโสด คุ้นคุ้นชินกับการใช้ชีวิตคนเดียวมานานนะนะ บางอย่างเขาก็เลยเหมือนกับยังยังชินอยู่นะคะ ยังชินกับการใช้ชีวิตอย่างอย่างอย่างเขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะลุยไหนก็ลุย อยากจะทำเรื่องถ้าลุยงานก็คือลุยงานเลยอะนะ จนบางครั้งอาจจะมีการละเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ไปบ้างนะ แต่ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้ง เขาไม่ได้ละเลยนะ ได้ไพ่คิงไม้ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำงานจริงๆ เป็นคนที่บ้างานอะต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่บ้างาน ถ้าในเรื่องของคำพูดก็เป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผลนะ ความคิดความอ่านเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรตามใจตัวเองนะ ถ้าในความสัมพันธ์ในเวลานี้นะตอนนี้เขาเขาค่อนข้างที่จะพึงพอใจในตัวคุณ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขในความรักของเขาที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้บอกเลยว่าเขาค่อนข้างแฮปปี้เขาค่อนข้างที่จะมีความสุข คนนี้บุคลิกภายนอกเขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกอาจจะไม่ใช่คนหวานๆนะ แต่เขามีความจริงใจ แล้วก็ได้ไพ่อัศวินดาบ บางครั้งเขาเรียกว่าในถ้าในเรื่องคำพูดคนคนนี้จะเป็นคนที่พูดอะไรก็คือเขาเรียกเป็นคนที่ชัดเจนอะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ตัวคุณเองบางทีคุณอาจจะมีงอนบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็เขาเรียกว่าเขาก็เข้าใจนะคะเขาก็เข้าใจคุณ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในเวลานี้เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ และไพ่สี่ถ้วยแน่นอนนะคะเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะยังไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้นะ เหมือนกับเขายังอยู่ในสถานะที่ยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นภายในตอนนี้มันยังไม่ได้นะคุณว้าวุ่นใจเขาเองเขาก็ว้าวุ่นใจไม่ต่างไปจากคุณนะภาระที่มันอยู่ตรงหน้าเขานะคะทุกอย่างเนี่ยมันยังทำให้เขาขยับเขยื้อนหรือยังทำให้เขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนเคลื่อนออกมาทำอะไรได้ลุกขึ้นมาทำอะไรตามใจตัวเองได้นะเขาเองเขาก็รู้สึกไม่ได้ต่างไปจากคุณนะเพียงแค่คุณอาจจะรู้สึกว้าวุ่นใจมากกว่าเขาเท่านั้นเองนะแต่คนคนนี้เขาก็มีความว้าวุ่นใจด้วยเช่นกันมีความไม่สบายใจมีความ มันยังไม่ค่อยได้ดังใจอย่างอย่างที่เขาคิดเอาไว้อะนะ เนื่องด้วยภาระที่เขามีอยู่นะคะแล้วก็อาจจะด้วยระยะทางที่มันไกลกันด้วย ถามว่าเขามีการคิดวางแผนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไหมเขามีการคิดวางแผนนะแต่เขายังไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ เขารู้นะคะว่าคุณมีการรอคอยเขาอยู่ คุณมีความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงให้กับเขาด้วยนะ คุณหวงแหนในความรักครั้งนี้แล้วคุณก็เขาเรียกว่า คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มีค่ามีความหมายสำหรับคุณมากเขารู้นะคะเขารู้ เขารู้ถึงความคิดเขารู้ถึงความรู้สึกของคุณเขารู้ถึงอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์โดดเดี่ยวการรอคอยของคุณอันนี้เขารู้นะ ได้ไพ่ Justice นะคะ ได้ไพ่ Tower แล้วก็ได้ไพ่ King ถ้วย เขา คิดและเขารู้สึกเช่นไหนบ้างเขาอยากจะทำทุกอย่างให้มีความถูกต้องให้มีความชัดเจนให้มีความยุติธรรมสำหรับคุณ เมื่อถึงวันนั้นเขาจะมาเคลียร์ทุกอย่าง <coughs> อะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังเขาจะเคลียร์ให้จบสิ้นนะคะเพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นกับคุณเพื่อที่จะได้มาสร้างครอบครัวกับคุณเพื่อที่จะได้มาลงเอยกับคุณนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้ไปต่อจากกับคุณด้วยเช่นกันนะคะไพ่ใบนี้นะคะในเรื่องอารมณ์ว้าวุ่นใจของเขานะ บอกว่าเห็นเขานิ่งๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาสบายใจนะคะ เขาเองเขาก็มีความว้าวุ่นใจไม่ต่างไปจากคุณนะ แต่มันยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้ แต่เมื่อทุกอย่างที่เขาเคลียร์เรื่องงานเรื่องส่วนตัวของเขาจบสิ้นแล้วเนี่ย เขาจะนะคะ เขาจะมาทำตามความฝันของเขา เขาจะจะเดินตามหัวใจของเขานะคะ ตามใจที่เขาเรียกร้องและปรารถนาที่จะได้มาเจอคุณ ที่จะได้มาลงเอยกับคุณนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถามว่าในตอนนี้เขาคิดเช่นไรกับคุณอยู่ เขาคิดอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและชัดเจนเพื่อคุณนะ มันจะมีการจบสิ้นของเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น หรือนะคะ อีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้นะ เขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนนะ หรืออาจจะยังมีปัญและอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการ เขาเรียกว่าผลทางกฎหมายที่มันยังคาราคาซังกันอยู่นะ เขาอาจจะรอให้ตรงนี้มันจบสิ้นแล้วเขาจะเดินทางมานะคะ มามอบความชัดเจนให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณรอ และเขาก็รู้ว่าคุณรอเขาอยู่ เขารู้ว่าคุณรักเขามาก และเขาเองเขาก็รักคุณมากเช่นกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นเลยนะว่ารักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่นะ รักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่นะรักแท้ของคุณจะแพ้ระยะทางหรือไม่ รักแท้จะแพ้ระยะทางหรือไม่ ได้ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะ ไพ่สวยมาก ได้ไพ่เก้าไม้ ไม่ว่าจะเหนื่อย ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ปล่อยมือแน่นอน แล้วก็ได้ไพ่เมจิเชียนเขาจะกลับมาจัดการเรื่องราวระหว่างคุณและเขา ได้ไพ่ Hierophant ได้ไพ่ The Moon รักแท้ของคุณไม่ได้แพ้ระยะทางเลยนะ บอกเลยว่าไม่แพ้ระยะทางนะคะ รักของคุณไม่ได้แพ้ระยะทางเมื่อถึงเวลาเขาจะมาแน่นอน เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะ ความเหงาความโดดเดี่ยวความอ้างว้างของคุณและเขา การรอคอยการได้มาเจอกันของคุณและเขานะ การได้ลงตัวระหว่างคุณและเขานะคะ เขาจะกลับมาหรือเขาจะเดินทางมาทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนเขาไม่หวั่นนะคะ เขามาแน่นอนเมื่อถึงวันนั้นนะคะซึ่งเขาอาจจะต้องไปเคลียร์เรื่องราวอะไรของเขาให้จบสิ้นนะ แล้วก็ได้ไพ่ท้ายกองเป็นไพ่ The Fool นะเขาพร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะลุยนะเขาจะไม่ได้กลัวเลยนะคะว่าหนทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เขาพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางมาหาคุณนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขารักแท้ของคุณไม่ได้แพ้ระยะทาง แค่รอเวลานะคะแล้วคุณกับเขาก็จะได้มาเจอกัน ได้มาลงตัวได้มาลงเอยกันนะ สำหรับใครที่มีประเด็นตรงนี้อยู่นะคะขอให้คำทำนายตรงนี้นะคะจงเป็นของคุณขอให้คุณได้มีความสุขมีความสมหวังในความรักครั้งนี้รักแท้ไม่แพ้ระยะทางนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ